สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำโมเดล ทรี ดี ของตัวเองนะคะ โดยใช้ Gemini ค่ะ ถ้าใครมีแอป Gemini แล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าที่แอป Gemini ตัวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีแอป Gemini เราก็ไปที่ Google ได้เลยค่ะ เมื่อเข้า Google นะคะ เราพิมพ์ search คำว่า Gemini ค่ะ กด Enter นะคะ เราก็จะได้หน้าตานี้ขึ้นมาค่ะ เราก็เข้าไปที่เริ่มใช้งานนะคะ ตรงถาม Gemini นะคะ เราก็วาง prompt ที่เราคัดลอกมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ที่ตรงรายละเอียดในคลิปนะคะ ส่วนรูปภาพที่เราจะเลือกก็เราก็เลือกคำว่ารูปภาพค่ะ แล้วเราก็กดบวกนะคะ ไปที่แกลเลอรี่ค่ะ เราก็เลือกคอลเลกชันที่เราจะใช้นะคะ เราใช้รูปนี้ค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็กดส่งข้อมูลนะคะ ทีนี้เราก็ต้องรอค่ะ สักพักหนึ่งค่ะ เราก็จะได้โมเดลที่เราต้องการค่ะ ตอนนี้ก็ทำการ generating image อยู่นะคะ ได้มาแล้วค่ะ รวดเร็วมากเลยนะคะ รูปที่เราได้มาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็สามารถคลิกที่รูปนะคะ แล้วเราก็สามารถบันทึกลงเครื่องได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ